Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก เป็นการกลับมาของตำนานสายลุยในร่างใหม่ ที่เล็กลงแต่ยังคงความแข็งแกร่ง และจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย เอาไว้ได้ครบถ้วนรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ที่ชื่นชอบความทนทานความดุดัน และความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดแต่ต้องการขนาดที่กระทัดรัดใช้งานง่าย และเหมาะสมกับการขับในเมืองเช่นกันโตโยต้าได้เลือกใช้สโลแกน Baby Beast เพราะถึงจะมีขนาดเล็กแต่พละกำลังและดีไซน์นั้นไม่ได้เล็กตามไปด้วย ด้านการออกแบบภายนอก Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเส้นสายทรงเหลี่ยม และกล้ามเนื้อชัดเจนสะท้อนถึง ดี เอ็น เอ ของ Land Cruiser รุ่นใหญ่โดดเด่น ด้วยไฟหน้าเลดดีไซน์คมชัด พร้อมไฟ ดี อาร์ เอ แบบทันสมัยกระจังหน้าสีดำทรงหนา พร้อมโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ที่สื่อถึงความแข็งแรงด้านล่างมา พร้อมกันชนทรงบึกบึน และแผ่นกันกระแทกที่ช่วยเพิ่มความดุดันล้ออัลลอย ขนาดใหญ่สวมยางออลเทอเรนและซุ้มล้อที่ออกแบบให้กว้างช่วยเสริมบุคลิกออฟโรดอย่างแท้จริง ด้านท้ายออกแบบในสไตล์ทรงเหลี่ยม พร้อมไฟท้ายเลดแนวนอน และประตูท้ายติดตั้งยาง ล้อไหลซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Land Cruiser ตัวจริง ภายในห้องโดยสาร Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบ ให้ผสมผสานระหว่างความแข็งแรง และความหรูหราเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูง พร้อมตะเข็บสีตัดที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมพื้นที่โดยสารกว้างขวางแม้ตัวรถ จะมีขนาดกระทัดรัดแผงคอนโซลกลางดีไซน์ทันสมัย มาพร้อมหน้าจอระบบสัมผัสที่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง และไฟ Ambient Light ที่ช่วยสร้างบรรยากาศในห้องโดยสารพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนัง พร้อมปุ่มควบคุมต่างๆ และหลังพวงมาลัยยังมีจอดิจิทัล แสดงผลข้อมูล การขับขี่แบบครบถ้วน ด้านสมรรถนะ Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก ถูกพัฒนามาเพื่อเป็น เอส ยู วี สายลุยเต็มตัวใช้เครื่องยนต์ขนาดกระทัดรัดแต่ทรงพลังมีทั้งแบบเบนซินเทอร์โบและแบบไฮบริดที่ให้ทั้งพละกำลังและความประหยัดพลังงานระบบขับเคลื่อนสี่ล้อถูกปรับปรุงใหม่ ให้ทำงานอย่างชาญฉลาดรองรับการขับผ่านทุกสภาพถนนไม่ว่าจะเป็นโคลนหินทรายหรือ ถนนลาดชันช่วงล่างถูกเซ็ตให้แข็งแรงพร้อมซับแรงกระแทกได้ดีขับแล้ว ให้ความมั่นใจทั้งในเมืองและนอกเมือง เทคโนโลยีความปลอดภัยเป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก เพราะมาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ที่ประกอบไปด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ซึ่งช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและออฟโรดปลอดภัยยิ่งขึ้น อีกหนึ่งจุดแข็งคือความอเนกประสงค์ Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก สามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้กว้างเหมาะกับคนที่ชอบเดินทางไกล หรือทำกิจกรรมกลางแจ้งดีไซน์ หลังคาสามารถติดตั้งราวบรรทุกสัมภาระเพื่อขนของได้เพิ่มขึ้น และด้วยขนาดตัวที่กระทัดรัดทำให้คล่องตัวในการใช้งานในเมืองไม่รู้สึกเทอะทะเหมือนรุ่นใหญ่ โตโยต้าตั้งใจออกแบบ Mini Land Cruiser ให้เป็น เอส ยู วี ที่เข้าถึงคนรุ่นใหม่ได้ง่ายกว่าเดิม ทั้งในด้านราคาขนาดและการใช้งานจริง ในชีวิตประจำวันแต่ยังคงความเป็น Land Cruiser ในเรื่องความแข็งแรง และสมรรถนะสายลุยใครที่ชอบการเดินทางผจญภัย แต่ไม่อยากใช้รถขนาดใหญ่รุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ลงตัวที่สุด สรุปแล้ว Toyota Mini Land Cruiser สองพันยี่สิบหก หรือ Baby Beast คันนี้คือการตีความใหม่ของตำนานที่ถูกย่อขนาดให้เล็กลงแต่ยังคงจิตวิญญาณแห่งการผจญภัย เอาไว้ครบทุกมิติทั้งดีไซน์ที่แข็งแรงสมรรถนะที่พร้อมลุย